สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อห้าองค์เทพในศาสนาฮินดูที่คนไทยเราเนี่ยเคารพนับถือกันสูงมากๆ เราจะมาดูกันค่ะว่าแต่ละองค์ท่านคือใคร มีความหมายยังไง แล้วทำไมถึงสำคัญในวัฒนธรรมไทยเรานะคะ ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่มันเผยให้เห็นเอ่อการผสมผสานความเชื่อที่แบบทึ่งเหมือนกันนะ
ครับผม ใช่เลยครับ เรื่องนี้มีมิติที่น่าสนใจเยอะทีเดียว
งั้นเราเริ่มกันที่องค์แรกเลยดีกว่าค่ะ ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว พระพิฆเนศเนี่ยค่ะเอ่อจากข้อมูลที่เรามีท่านมีความสำคัญยังไงบ้างคะ นอกเหนือจากเรื่องพื้นฐานทั่วไป
ครับ พระพิฆเนศหรือที่เรารู้จักกันในนามเทพเศียรช้างนะครับ ท่านเป็นเทพแห่งปัญญา ความสำเร็จแล้วก็เอ่อการขจัดอุปสรรคต่างๆ แต่ที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยนะครับ คือมันชี้ให้เห็นว่าการถวายเครื่องบูชาเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปนะ แบบว่าแล้วแต่กิจการที่คนจะเริ่ม อย่างเช่นเอ่อทางนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะถวายพวกขนมโมทกะ ขนมหวาน ขอพรด้านสติปัญญาไป แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการก็อาจจะถวายผลไม้พวงมาลัย เพื่อความราบรื่นทางธุรกิจอะไรแบบนี้ครับ มันสะท้อนการปรับความเชื่อให้เข้ากับเป้าหมายของแต่ละคนจริง
อ๋อค่ะ มีรายละเอียดแบบนั้นด้วยเหรอคะ แสดงว่าไม่ใช่แค่บูชาเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ๆทั่วไป แต่ลงลึกไปถึงประเภทความสำเร็จที่อยากได้เลย
ๆ ใช่ครับประมาณนั้นเลย
แบบนี้เองท่านถึงได้นิยมมากๆนะคะ แล้วจากเรื่องการเริ่มต้นเนี่ยนำไปสู่การรักษาความเรียบร้อยบ้าง องค์ต่อมาพระนารายณ์ท่านมีบทบาทอย่างไรคะ แล้วที่ว่าเชื่อมโยงกับพุทธในไทยนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ พระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ยท่านคือเทพผู้รักษาโลก ค้ำจุนปกป้องความยุติธรรมนะครับ สัญลักษณ์ที่คุ้นเคยก็คือท่านจะทรงถือศัสตราวุธ สี่ อย่างในพระหัตถ์ซึ่งแต่ละอย่างก็มีความหมายถึงอำนาจในการปกป้องดูแลโลกนี่แหละครับ
ค่ะ
ส่วนความเชื่อมโยงกับพุทธศาสนาในไทยเอ่อข้อมูลระบุว่าในบางตำนานหรือความเชื่อท้องถิ่นบางแห่งนะครับ ท่านถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา หรือบางทีก็เชื่อว่าท่านอวตารมาเพื่อค้ำจุนโลกในยุคต่างๆด้วยซ้ำไป เราเลยอาจจะเห็นพระนามหรือรูปเคารพท่านในวัดบางแห่งอย่างที่เอ่อวัดพระนารายณ์มหาราชที่โคราชก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการผสมผสานความเชื่อที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ จากผู้รักษามาถึงอีกบทบาทหนึ่งที่เอ่อดูเหมือนจะตรงข้ามกันเลย พระศิวะท่านเป็นเทพแห่งการทำลาย แต่ทำไมคนไทยถึงบูชาท่านเพื่อความสงบความเข้มแข็งล่ะคะ แล้วถ้าไร่รำนาฏราชที่ข้อมูลพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรคะ
ใช่ครับ บทบาทหลักของพระศิวะคือการทำลาย แต่ว่าเอ่อต้องเข้าใจว่าเป็นการทำลายเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะครับ เป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลง วัฏจักร การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ และก็รวมถึงการบำเพ็ญตน การทำสมาธิด้วย
อืม ค่ะ
ส่วนท่าไร่รำนาฏราชเนี่ย เอ่อไม่ใช่แค่การเต้นรำสวยงามธรรมดานะครับ ข้อมูลเราอธิบายว่า นี่คือการร่ายรำแห่งจักรวาลเลย มันแสดงถึงวงจรแห่งการสร้าง การดำรงอยู่ แล้วก็การทำลายล้างสรรพสิ่ง เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมาก คนไทยเราถึงบูชาท่าน เพื่อขอพลังในการก้าวข้ามอุปสรรค ขอความเข้มแข็งทางจิตใจ แล้วก็การปกป้องคุ้มครองจากสิ่งไม่ดีต่างๆ นะครับ
โห แนวคิดเรื่องทำลายเพื่อสร้างสรรค์นี้ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะทำให้เห็นภาพเลยว่าทำไมคนถึงบูชาท่านเพื่อความเข้มแข็ง ทีนี้มาถึงเทพีองค์สำคัญกันบ้างค่ะ พระแม่ลักษมี นอกจากเรื่องความมั่งคั่งที่เรารู้กันดีอยู่แล้วเนี่ย มีแง่มุมไหนที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีอีกไหมคะ
ครับผม พระแม่ลักษมี เทพีผู้งดงาม ประทับบนดอกบัว แล้วก็มักจะมีภาพเหรียญทองโปรยปลายลงมา อันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ชัดเจนเลยครับ แต่ว่าที่น่าสนใจเป็นพิเศษจากข้อมูลที่เราสำรวจมาเนี่ย มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ คือการบูชาพระแม่ลักษมีในกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ๆ โดยเฉพาะพวกธุรกิจออนไลน์เนี่ย เหมือนจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
จริงเหรอคะ
ครับ มีการพูดถึงการถวายดอกบัวสีชมพู หรือเครื่องหอมบางอย่างเป็นพิเศษ เพื่อขอพรด้านยอดขายความสำเร็จทางการเงินโดยเฉพาะเลยด้วยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ มีการเชื่อมโยงกับยุคสมัยแล้วก็รูปแบบธุรกิจใหม่ ๆ ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
มาถึงองค์สุดท้ายกันแล้วค่ะ พระขันธกุมาร หรือพระสกัน ชื่อนี้เอ่ออาจจะไม่คุ้นหูเท่าองค์อื่น ๆ ท่านเป็นเทพด้านไหน แล้วมีความสำคัญยังไงในบริบทไทยเราค่ะ
ครับ พระคันธกุมารเนี่ยตามข้อมูลที่เรามีท่านเป็นเทพแห่งสงคราม ความกล้าหาญแล้วก็ความหนุ่มแน่นครับ สัญลักษณ์ก็คือทรงถือหอก แล้วก็ทรงพาหนะคือเอ่อม้านิลบาท อันนี้อ้างอิงตามข้อมูลที่เราได้มานะครับ
ค่ะ
แม้ว่าอาจจะไม่แพร่หลายเท่าองค์อื่น ๆ อย่างที่ว่า แต่ข้อมูลก็ชี้ว่าท่านมักจะถูกนับถือบูชา ในกลุ่มคนที่ต้องการความเข้มแข็งเป็นพิเศษ อย่างเช่น ต้องการกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหา หรือในการแข่งขันต่างๆ รวมถึงกลุ่มทหาร ตำรวจที่ต้องการขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ ท่านเป็นเทพที่เสริมพลังใจโดยตรงเลย
พอไล่เรียงมาครบทั้ง ห้า องค์นี่เห็นความหลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้วภาพรวมของการที่เทพฮินดูเหล่านี้เข้ามาอยู่ในความเชื่อ วิถีปฏิบัติของคนไทยเราเนี่ยค่ะ มันเป็นไปในรูปแบบไหนบ้างคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา
ครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของการผสมผสาน หรือที่เรียกว่า syncretism นะครับ คือคนไทยเราไม่ได้แค่รับมาเฉยๆนะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนและก็หลอมรวมการบูชาเทพฮินดู เข้ากับความเชื่อดั้งเดิมของเรา ทั้งพุทธ ผีพราหมณ์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยได้อย่างกลมกลืนมาก เราจะเห็นได้ตั้งแต่ เอ่อศาลพระพรหมตามสี่แยกใหญ่ ๆ รูปปั้นพระพิฆเนศตามบริษัทห้างร้าน หรือแม้แต่งานศิลปะในวัดหลายแห่ง ไปจนถึงหิ้งบูชาเล็ก ๆ ในบ้านเรือนเลยครับ ข้อมูลที่เรามีก็เน้นย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่การรับอิทธิพลเฉยๆ แต่เป็นการปรับใช้ แล้วก็ให้ความหมายใหม่ในบริบทสังคมไทย จนทำให้เทพเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ทางจิตวิญญาณของไทยไปแล้วจริง ๆ ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ การสำรวจข้อมูลชุดเนี้ยทำให้เราเห็นภาพการผสมผสานความเชื่อที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆ ในสังคมไทยเราจริง ๆ นะคะ
ครับผมและอีกประเด็นที่เอ่อผมว่าน่าชวนคิดต่อนะครับ ก็คือการที่สัญลักษณ์และความเชื่อจากวัฒนธรรมหนึ่งเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็มีความหมายใหม่ในอีกวัฒนธรรมหนึ่งได้อย่างแบบ เอ่อดูไร้รอยต่อแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความยืดหยุ่น หรือธรรมชาติของการเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ของสังคมไทยเราได้บ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราได้ลองคบคิดกันต่อได้ครับ